ไม่ถ้ามัวแต่หนีไม่มีวันพรุ่งนี้แน่
ถ่ายรูปลงตรงนี้นะครับ
เออ พยายามเล่นบนเขาไว้อะเดี๋ยวพาไปบวกบนเขาดีกว่าเล่นคีเอามีดมันเยอะ เห็นเขาหลังปะเขาข้างหลังอะเล่นมุมเขาหลังข้างข้างหลังนั้นอะง่ายกว่าเล่นมุมเขาเอา พยายามลากไปไกลๆก็ได้เวลาอุ้มจะได้อุ้มทีเดียวเลย
ดูเสลอแท็กกูเดเฮียสภาพใครก็อยากคุยกับมึงว่าไอ้ปัญญา
ใครวะใครใครสังคมมันบีบใครวะ
เอ ดี จี ครับ
เอาดีจีก่อนไหม เทียบบัตรประกันดีจีมันจะน่าน่าน่าจะน้อย
เฮ้ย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 
ที่ไหนวะน่ะ
ค่ายทหาร
ทหารทหารทหารไอ้บ้านดีจีครับ
ตอบว่าอะไรอยู่นี่นะดีจีเอ็นธนาคารคงไม่พันธมิตรกันนะครับ
ค่ายทหารน่ะลุง
ไปค่ายทหารไปสามมุมเลยพี่
สามมุมไหมสามมุม
ไปสามมุมค่ายทหารไปพี่
วัดไปเลยเหมือนลุ่นๆอะไรเงี้ย
ไม่ได้อยู่อ่ะกูไม่อยากกูไม่อยากไปเสียเวลาเด
ตัวลายกับ
จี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 เดินไปดูดิมึงอะเดินไปดูดิไปจีไป
ไม่พันธมิตรกันนะเฮียกูล่อแม่งก่อนเลยดีกว่าไอสัตว์ ที่อยากคิดว่ากูจะพันธมิตรเหรอบอกเขาดีกว่าไหมสัตว์ว่าจะพันธมิตรกันหรือเปล่า
ว่าเราเข้าไปยังโดนอีกเหมือนเมื่อวาน
ไปดิไปดิไปดิไปไปดิ
ไป แรงจริงรถ
จริงจริงแล้ว แรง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 จริง แรงอยู่ สมบัติพ่ออย่าเราเล่นใช่ไหมโจ๊กสมบัติพ่อสมบัติพ่อกันแล้วสมบัติสมบัติพ่อเลยสมบัติพ่อเลย
ชอบขับรถชนตูดกันไปพวกนี้ผมไม่รู้เข้าใจไม่เข้าใจเหมือนกัน แก๊งผมอะ ทำไมเสียงตำรวจมันอยู่ในหูผมตลอดเวลาเลยวะ มันไม่ได้เป็นที่รถผมนะ อยู่ด้านหลังอะ ถ้ามันอยู่ถ้ามันเป็นที่รถผมก็คงบักอยู่ข้างหน้าแล้วป่ะ ไม่แหลกว่ะมีแหลกว่ะ
แล้วก็ไปจอดจอดกันสามคันอ่ะเนาะ
ถ่ายรูปดิ
ตรงรุ่นว่ะ
ถ่ายรูปดิสัตว์
ไม่มีรถ
ไปยืนข้างหน้าไปยืนข้างหน้าไปยืนข้างหน้าเท่ๆไปยืนข้างหน้าเท่ๆไป
เออเมาไม่เอาตรงเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เอาแต่เมาแล้วเดี๋ยวนะ
พยายามอย่าตายไวนะเว้ยชุบเพื่อนได้ชุบไอ้เหี้ยชุบเพื่อนไม่ใช่มึงห่วงแต่ข้าไอ้เหี้ย ถ้าใครห่วงแต่ข้านะไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกูรอบหน้า
ตอนลุงถามว่าชุบเพื่อนเนี่ยเพื่อน มี เอ ดี กันไหมเนี่ยทุกคนเนี่ย
มีเปล่า
ครบหรือยัง
ใครไม่มีบอกผมมีสองอัน
ผมไม่ผมผม
ใครมียกมือดิใครมียกมือดิ
ไอ้เหี้ยตัวเล็กเลย
ไทยเลข
ใครไม่มี
เตรียมพร้อมไอ้เหี้ย
มาผมไม่มี
แบ่งไปคนละอันดิ
มามาเอามานี่มานี่
ผมไม่ผม
หกหกเก้าครับ
เจ็ดสองแปด
เวลามึงไม่มีของมึงบอกเลยที่ตู้อ่ะ
ใครไม่มีใครไม่มี
ค้ามาเยอะ
ใครไม่มี
ผมไม่มี
ไม่พวกมึงต้องมีนะเว้ยมึงพวกมึงต้องควรมีนะไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะไม่มีก็ขอเพื่อนเอาไอ้สัตว์
มึงใส่เกาะแล้วเลยมึงได้บวกกันละ
จะหิวฆ่านะถ้ากูเห็นคนเดียวแบบพยายามวิ่งไล่ฆ่าแค่คนคนเดียวแล้วแม่งไม่ตายเพราะมีปั๊มยานะมึงอย่าลืม
รถเลยล็อกรถเลย
รอดีจีมาแค่นั้นอะใครว่ามาช้าสุดไอ้แจ็คชัวร์
เออแม่นว่ะลุงแม่นว่ะ
รีบลงไปไหนอะยังไม่จอดเลย
เขาไม่เห็นเราหรอ
ไอ้ไทยมึงมึงมึงไม่มีอาวุธหรอมึงไม่ต้องเล่นบัญแจเลยสัตว์เล่นหมัดพอมาต่อยทะลุเกาะ
โคตรเยอะ
มึงไปลองแล้วไอ้สัตว์
มีฮอบินอยู่ข้างบนดูดิ
ใครมีปืนเล่นปืนนะเว้ยเล่นอยู่บนรถเราอ่ะ
สงครามค่ายทหารครั้งนี้จะต้องเป็นที่โจดจ
เดี๋ยวเลยเปิดให้ก่อน
อะไรนะผมไม่เคยลุมใครฮะผมไม่คิดจะลุมใครด้วยซ้ำผมไม่เคยไปยุ่งกับใครด้วย
จุกจุกสรุป
ไม่จำเป็นต้องไปจับมือกับใครฮะ
ไม่ได้
เดี๋ยวก็มาเพราะเราถ่ายลงขนาด
มา มาแล้วมันอ่ะ
ำมา
เขาจะมาได้ไงอ่ะ
มาเพื่อ
เขามาไม่ได้ดิถ่ายลงถ่ายรูปลงก็เหมือน meeting ดิ
ขึ้นรถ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 
ล็อกรถไป
ดีจีใส่แล้ว
บีบเข้าไป บีบเข้าไป
ดีจีขวา
โอ้โหโอ้โอยะ
มันไกลหรือเปล่ามันเลยเป็นที่ลา
โอยะ
มุมกล้องมุมกล้อง มันไม่เยอะหรอกมุมกล้อง
คนเป็นทั้งโอยะ
ดูดิลงได้เฮีย
ลองเคลียร์ดิว่าใครเยอะกว่ากัน
ยืนรวมๆกันดิเฮ้ยยืนรวมๆกัน
โอ้โหครึ่งครึ่ง
ไปเดินมาด้วยดูเยอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนึกว่าโรงเรียนอนุบาลเจอมัธยมไอ้เหี้ยอ่ะดีจีอ่ะประถมนู่นอ่ะมัธยมเราอ่ะอนุบาล
ใส่ก่อน
ลงมาเดินไปบีบบีบไป
ดีเข้าเรา
ให้แม่งเข้ามาไอ้เหี้ยซ้ายขวาได้หมดไอ้สัตว์ยืนตรงกลางไว้
เราจะเป็นตัวกลางเลยใช่ไหม
พยายามเข้าแล้วเล่นถอยพยายาม
เออเออพวกเราเราเราเดินช้าหน่อยไหม
ช้าหน่อยช้าหน่อย
ดึง
มุ่งมาที่เราอะวะ
ก็ต้องวน
ใช่เราตรงกลางเว้ย
ไม่กลัวนะครับตั้งหลักเฉย
ตั้งหลักใจ
ตั้งหลักหน่อยถอยถอยตั้งหลักหน่อย
ตั้งหลักใจเฉย
แสงแดดแม่ง
ไว้สัตว์ตั้งหลักไว้
ตา
แต่แสงเสียงตา
ตั้งหลักไว้
กลับก่อนเลย
ไม่กลับแล้วพี่ตั้งหลักเฉย
มาหาเราหมดเลย
ไอ้มึงหัวเราะทำเหี้ยอะไรเฮ้ยจริงจังไอ้เหี้ย
แม่งจังจัง
ไอ้เหี้ยใครติดคิวแล้วสัตว์กูจดชื่อนะบอกไว้ก่อนใครบ้า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกูกูรู้วิธีเล่นเดี๋ยวเราวิ่งเราเดินอ้อมไปทางขวาเว้ยเดี๋ยวให้ดีจีมันเดินเดินไปทางซ้ายไอ้สัตว์
ลองเดินอ้อม
ให้ดีจีอยู่ตรงกลาง
ต้อนไปใช่ไหม
ตอนตอนตอน
ต้อนไปก่อน มันจะป้า
พร้อมขึ้นโบสถ์แล้วพี่
เพียนเวียนวนเรามาแล้วคนวนเหยวนเวียน
มันก็วนไปทางนู้นให้
วนกันไปวนกันมา
พอพอกันดีจีกับเราอ่ะพอกัน
เราบีเรากัน
ว่าเดินจะเซิร์ฟลีอ่ะ
ถ้าเราเบียดซ้ายเขาจะกลับไปท้ายชนดีจี
ลองเดินกลับไปเราเดินกลับไปเราเดินกลับไป
แกล้งแกล้งแกล้งวิ่งมาแกล้งวิ่งมา
เดินกลับเดินกลับ
เดินกลับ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 
บีบไปดีจี
กลับมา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 กลับมันกลับมันกลับมันกลับเฮ้ยมันชนแน่มันชนแน่มันชนดีจีแน่มันชนดีจีแน่มันชนดีจีแน่
มันชนเสาร์อาทิตย์มันชนเสาร์อาทิตย์แน่นอน
เราไล่ให้มันไปชนดีจีครับผมว่า
ไล่อย่าเพิ่งไปอย่าพวกเราอย่ารีบอย่ารีบ
อย่ารีบอย่ารีบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกกันนะบอกกันนะ
แทนบวกกัน
มามามากินยากินยากินยาเอาไปเจเคไปไปเลยเฮีย
ไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมาดิ
ไปตบดีจีด้านขวาตบดีจีด้านขวาตบดีจีด้านขวามาด้านขวา
ตามลงขวาขวาเลยขวาเลยดีเจเอาดีเจ
ไอโชว์ไปเพื่อน
ตัวล้มตัวล้ม
ค่อยๆเล่นเป็นกลุ่ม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 
ใช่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 
ตัวเดียวครับ
ยิงให้ยิงให้
ไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้เล่นเป็นกลุ่มไว้
ดิชุบเพื่อนลบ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 
ชุบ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 
โลลังล็อกกิโลลังลัก
ตายไม่ตายกูโดนยิงกูโดนยิงกูโดนยิงเฮ้ยกูโดนยิงไอ้ไทย
ระวัง
ตายตายไปดิ
โทษโทษโทษ
เหี้ย
ชุบไอแวร์แล้ว
กูชุบอันนี้พี่พี่พี่
ไอแวร์แล้ว
เหี้ยอะไรอ่ะ
เล่นกันไปก่อนลุงพร้อมต้องเล่นก่อน
อย่าให้มันอย่า
สวย
ลุงพร้อมผมชุบแล้ว
เออช่วยหน่อย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบอยู่ครับชุบอยู่ช่วยหน่อยตัดปากหลามให้หน่อย
ตัวเดียวกันเออมันชุบตัวเดียวกันมึงน้อยนี่มึงต้องแคนเซิลมา
หลบกูเล่นเอง
ไอ้ตัวนี้ไอ้ไทยเล่นนี้ไม่ได้
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
ใครตายเด้งใครตายเด้งเพื่อนเราอ่ะ
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
เด้งเด้งเด้ง
โทษโทษ
อะไรจะแทงเหรอ
เฮ้ยโดนปาดไอ้เหี้ยมาดิสวย
แทงไปพี่แทงไปแทงไปแทงไป
ศพมันใกล้กันเห็นไหมหน้าเพื่อนอ่ะ
เด้งหน่อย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 
สวยมาดิชุบกูอยู่
สับหน่อยใครมีใครมีไม้มีมีดอะสับหน่อย
สับหมูสับหมูหน่อยสับหมูหน่อย
สับมันอะสับ
ไปโชว์ไป
เเทจริง
โชว์ไปเราเยอะกว่าไอ้เหี้ย
เทจริงอันนี้เทจริงไม่เถียง
สับหมาที่มันรอบกัดอะเฮ้ย
เย็ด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 
เย็นเฉยเย็นเย็น
สวยจกไอ้เหี้ยมาดิ
ใครตายวะเนี่ย
ชุบด้วยชุบด้วยสับหน่อยสับลุงหน่อย
แหวแหวแหวชุบกูแหว
ใครตายเด้งใครตายเด้ง
กูเด้ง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 แจ็คกูเด้งแจ็คแจ็คโดนอะไรแจ็คกูเด้งกูเด้งแจ็คกูเด้งแจ็คกูเด้งแจ็คกูเด้งตีกูเด้งสวย เจ เค สวยสัตว์มาดิ
เข้าไปเข้าไป
เกิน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 
ตัวทีครับ
ไอ้เหี้ย
ไปไหนลงไปไหน
ก็แทงหยันไหนเหี้ย
ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยไม่เท่าไหร่กูบอกเลยพวกมึงอ่ะไม่มีเหี้ยเลยสัตว์ทำเหี้ยอะไร
มาเด็กเข้ามาเท่าไหร่ไอ้เหี้ย
ไม่รู้จักบุญลมเหรอไอ้เหี้ยปั๊มทำเหี้ยอะไร
ขี่ไปดิสัตว์ขี่ไปดิเหี้ย
อยู่เพื่อนด้วยอยู่เพื่อน
ขี่ไปดิ
เกิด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 
โยกูจบโยกูจบโย
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรสัตว์ขยะโอ้ยเหี้ยกระจอก
เฮ้ยเปิดเปิดเปิดนี่
เป็นไปสัตว์จ่อย
อันนี้ทำเหี้ยอะไรไม้ไม้เหรอไอ้สัตว์ไม้เหรอ
เกิดไม้กล้วยเฮีย ชุบอยู่ข้างบน
เขาไม่จบอยู่เขาไม่จบ
จุกไปจุกเข้าไป แตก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 
ที่ตกรอบแรก
โอเคดีจะรอบรอบแรกเหลือแต่กระสับเหลือแต่กระสับทิศ
อันนี้กู ระวังอย่าตีกันเองไอ้เหี้ยอย่าตีกันเอง คนเดียวพอสวยสัตว์
มันชุบมันชุบ
ตายเหี้ยตายสัตว์
แจ็คระวัง
โทษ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 
เล่นเลยครับเล่นเลยเล่นเลย
ไปไปไปสวยสัตว์ กระจอกไอ้เหี้ยมึงดูว่าใครโดนหนึ่งไอ้สัตว์
ก็ตอนมีใครก็มีใคร
แค่เนี้ยอย่า
ใจเย็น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 
คนเดียวคนเดียวไอ้เหี้ยคนเดียว
เข้าหลังไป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 เออสวย
สวย
โทษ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 
เอาเพื่อนมาหาเพื่อนห่อห่อเพื่อนมา
เก็บวุฒิด้วยครับเก็บวุฒิด้วยครับ
หาเพื่อนดิ
ก็ไม่เท่าไหร่เก็บวุฒิเลยนะครับไม่ปล้น
ได้แค่นี้เหรอไอ้เหี้ย
ไม่ปล้นนะเก็บอาวุธกันนะครับเก็บอาวุธแยกย้ายกันนะตีจบแล้วนะลง
ไม่มีครับไม่ความร่วมมือครับ
ชุบชุบหมดแล้วนะชุบเพื่อนของว่าหมดแล้ว
สัตว์ก็มาดิ
ตีใครไม่ขี้เลยเหี้ยแม่งหนีกูหนีกูอย่างเดียวเลย
ใครมียาชูเพื่อนมา
ตอนแรกชุบพี่พี่ได้ตายปะ
หมดแล้วนะผมชุบหมดแล้ว
หมดแล้วผมใช้หมดแล้ว
มันชุบก่อนแล้วไง
เชื่อแต่แม่งคนงงอ่ะเนาะเวลาใส่เกาะแม่งแยกไม่ค่อยออกกับพวก
มันแยกไม่ออกไอ้เหี้ยมันแยกไม่ออกมันแยกออกยากไอ้เหี้ยมึงไม่เห็นหรอว่าเราตีดีจีอย่างเดียว
แบงครับ
เฮียกูนึกว่าศึกสิบสามห้างไอสัตว์
เอ่อตำรวจเออผมขอเอ่อห่อตำห่อ เจ เค ได้ไหมครับเดี๋ยวผมเอาไปไปโรงพยาบาลเดี๋ยวผมผมขอยก เจ เค ไปโรงพยาบาลได้ไหมผมขอยก เจ เค ไปเอ่อไปไปบ้านได้ไหมครับเดี๋ยวไปชุบที่โรงพยาบาลก็ได้ถอนศพ เจ เค
อ๋อ
อันนี้ผมหาไม่เจอ
ไปบ้านได้ไหมได้ครับน่าจะชุบกันหมดแล้วมั้งลุง
เอ เค ไม่มีนะครับไม่น่ามีนะครับ
เห็นชุบกันหมด
ไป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 
ยืนครบอ่ะมึงดูดิไอ้สัตว์
จีอยู่ไหนไอ้จี มานี่มา
นี่นี่นี่
เป็นรถเราระเบิด
ใครยิงวะไอ้เหี้ยรถระเบิดไอ้สัตว์หวยเอ้ย
ช่วยคนแอบมาเขา
รถ
เราเรารีบไป reset เราได้เปรียบนะลุง
ไปไป reset ไป reset ไป reset ไป reset
ไปเดี๋ยวไปเผารถเดี๋ยวเผารถก่อน
ไปพิตีกันได้
ลงลง
ไม่แม่อยู่ไหน
หนึ่งว่างหนึ่งพอดว่างหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวไปพออาจารย์ก็ได้ไอจีไอจี
ว่างหนึ่งครับไอเรียกว่างหนึ่ง
มันมันมันต้องไปโรงพยาบาลกันหมดอ่ะแล้วมันไม่มีรถอ่ะลุงตอนเนี้ย
ใช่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 ไป reset ไป reset ไป reset
ตบเศษแน่นอนอ่ะ
ตบเศษได้ไปไป ไปไป rebel ไป rebel ไป rebel ก่อนไปครับของไป rebel ไป rebel